หลังจากที่เราได้สร้างฟังก์ชัน string hash ที่ ที่รับค่า hash table เข้ามาเพื่อหาความหาขนาดของตาราง hash เรียบร้อย คราวนี้ เราจะเริ่มมาทำการว่าสร้างตาราง hash เปล่าๆขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ เมื่อกี้เรามีฟังก์ชันสร้าง hash value แต่นี้เรายังไม่มีฟังก์ชันในการสร้างตาราง hash ดังนั้นเรามาดูวิธีการสร้างตาราง hash กันหน่อยแล้วกันครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะสร้างตาราง hash ขนาด สิบ เนี่ย เราทำยังไง อ่า เรามีฟังก์ชัน create hash table เรามากำหนดไซส์ที่เราต้องการขึ้นมา โดยในฟังก์ชันเนี่ยเริ่มต้นมาเราว่าให้ hash table เนี่ยเป็นเป็น list ว่างๆก่อนที่ไม่มีสัก element และสุดท้ายเนี่ยเราจะ return hash table ออกไป แต่ว่าทำไมเราต้องมีฟังก์ชัน create hash table ด้วย อย่างที่บอกว่าค่าฟังก์ชัน string hash เนี่ยสิ่งที่มันขึ้นคือมันขึ้นกับขนาดของตาราง hash ใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเราสร้างตาราง hash เราก็ต้องกำหนดขนาดก่อนว่าตาราง hash ที่เราใช้เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เพื่อมันเอาไปใช้ได้ ไม่ใช่ว่าพอเราสร้างมาขนาดเริ่มมายังไม่มี element แล้วอยู่ดีก็ไปเพิ่ม element เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม ถ้าเกิดขนาดมันมีการเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยฟังก์ชัน string hash เราจะใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะอะไร สมมติว่าตอนแรกถ้าเกิด hash table เรามีขนาดเป็น สิบ ใช่ไหมครับ ขนาดเป็น สิบ แล้วเราบอกว่าเรามี element อยู่ไปเข้า string hash ซึ่งเอาไปแต่ละ character บวกกันเนี่ยออกมาได้ สิบเอ็ดถูกไหมได้ สิบเอ็ด แต่ว่าขนาดตารางเป็น สิบ แน่นอนเอาไป mod ย่อมเหลือเศษหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นค่าที่เก็บจะเป็น หนึ่ง แต่ถ้าเกิดอยู่ดีบอกว่าเรามี element เพิ่มขึ้นอยู่ดีเพิ่มกันเป็น สิบสอง แบบนี้ครับ แต่ character ตัวเดิมออกมาเข้าฟังก์ชัน string hash ได้ สิบเอ็ด คราวนี้พอ สิบเอ็ด มันไม่ได้ไป mod สิบ แล้วนะ มันไป mod สิบสอง ใช่ไหมพอไป mod สิบสอง เศษเหลือก็คือ สิบเอ็ด จะเห็นว่าตอนแรกมันไปตกที่ หนึ่ง แต่พอครั้งที่ สอง มันไปตกที่ สิบเอ็ด จะไปตกคนละช่องกัน ดังนั้นเราต้องสร้างตาราง hash ที่มีขนาดคงที่ขึ้นมาก่อน นั้นก็จะเป็น quiz ของเรา จากตัวอย่างที่ผมมีให้ มีฟังก์ชัน create hash table รับ size ของตารางที่เราอยากให้มี ให้เราเอาไปสร้างตารางที่ว่า สมมติเวลาเราสั่ง create hash table ขนาด สิบ เนี่ย แล้วลอง print ออกมาให้มัน print ค่าแบบนี้ออกมา ก็คือเริ่มมาให้มันเป็น list ที่มี element ทั้งหมด สิบ ตัวแต่ละตัวให้เป็นค่า none ไว้ตั้งแต่แรก ค่า none ก็ใช้ none เลยในการสร้าง hash ให้ลองไปทำกันดูครับ